เพราะมีจริงๆ
ค่ะ เพราะมีเห็นจริงๆแล้วพระองค์ตรัสต่อไปว่าธรรมะทั้งหลาย
โดย
ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา หมายความว่ายังไง
สภาพธรรมมีจริงๆ และอาศัยเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป บ่แม่นเฮา
ค่ะ ไม่ใช่ใครสักคน ไม่ใช่อัตตา ใช่ไหมคะ
โดย
ไม่ใช่นกเห็น แมวเห็น คนเห็น แต่เห็นเป็นเห็น
โดย
นี่คือธรรมะ
โดย
และพระองค์ตรัสต่อไปเรื่องเห็น ซึ่งเป็นธรรมะว่าอย่างไร จึงไม่ใช่เรา
เพราะว่าเห็นเป็นทุกข์
เห็นคืออะไรคะ
เห็นคือสภาพฮู้อาจารย์
เห็นมีจริงๆ
มีจริงๆ
และทำไมว่าเป็นธรรมะ
เพราะว่าเห็นมีเดี๋ยวนี้อาจารย์
ไม่ใช่ใครเห็น
แม่นอาจารย์
ค่ะ แล้วเห็นเป็นอะไร
เห็นเป็นเห็นอาจารย์
ค่ะ เห็นเป็นธรรมะที่เห็น
โดย
ถูกต้องไหมคะ
โดย
แล้วอย่างอื่นล่ะคะ ที่เป็นธรรมะที่ไม่ใช่เห็นมีไหม
มีมากมายอาจารย์
อะไรคะ
ต้องมีสิ่งที่ปรากฏให้แก่เห็น คือสีสันต่างๆ
ค่ะ เราเคยคิดไหมคะว่ากำลังพูดถึงสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้
บ่เคยคิดมาเลย
ไม่ใช่พูดเรื่องอื่นเลย
โดย
ทุกคนกำลังเห็น เพราะฉะนั้นพูดให้เข้าใจเห็น เห็นไหมคะ เริ่มต้นจากการที่เดี๋ยวนี้มีเห็น และไม่เคยคิดถึงเห็น และก็จะไม่มีวันคิดถึงเห็น ถ้าไม่พูดถึงเห็น
โดย
เพราะฉะนั้นขณะนี้กำลังเริ่มฟังเห็น
โดย
เพื่อเข้าใจเห็น
โดย
เพราะฉะนั้นเห็นเป็นสิ่งที่มีจริง เห็นไม่ใช่สิ่งที่ถูกเห็น เห็นไหมคะ
โดย
ไม่ไปไหนเลยค่ะ อยู่ตรงนี้ ตรงที่เห็นเดี๋ยวนี้แหละ เพื่อที่จะเข้าใจความจริง เห็นกำลังมีจริงๆ และก็เห็นไม่ใช่สิ่งที่ถูกเห็น ต่างกันยังไงคะ เห็นกับสิ่งที่ถูกเห็น นี่คือกำลังเข้าใจสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้นะคะ ซึ่งเคยเป็นเราเห็น ให้รู้ว่าถ้าเห็นไม่เกิด ไม่มีเห็น เพราะฉะนั้นเห็นจะเป็นเราไม่ได้ เพราะตอนที่เห็นไม่เกิดไม่มีเห็น เพราะฉะนั้นเห็นเป็นเห็น เกิดเป็นเห็น และเห็นไม่ใช่สิ่งที่ถูกเห็น ต่างกันอย่างไร ระหว่างเห็นกับสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นเดี๋ยวนี้ ศึกษาธรรมะไม่ต้องไปคอยเวลา ศึกษาธรรมะ ธรรมะกำลังมีให้รู้ เพราะฉะนั้นถ้าจะศึกษาธรรมะก็คือว่าฟังให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมี เพื่อรู้ความจริงว่าเป็นสิ่งที่มีจริง ซึ่งไม่ใช่ใครทั้งสิ้น แต่ก่อนเคยคิดว่าเราเห็น แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่มีจริงทั้งหมดธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ใครทั้งสิ้น และเดี๋ยวนี้ก็กำลังมีสิ่งที่มีจริงๆ คือเห็น ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องเห็น นี่เป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้รู้ความจริง กว่าจะรู้ความจริงนะคะ ต้องฟังและก็ไตร่ตรอง และเป็นผู้ที่ตรงต่อความจริง เพราะฉะนั้นขณะนี้มีเห็น